ไปไปเดินไปเข้าไปเข้าไปเร็ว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 
มาแล้ว มาแล้ว
ลงไปลงไป
โอ้ย
อย่าหนีนะเว้ยอย่าหนี
โอ้ยเดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ยเครื่องอะไรเนี่ย
เร็ว คุกไงคุกคุกรู้จักเปล่าคุกอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ไปลงไป
โอ้นี่มันดีเอ็นนะอย่าเลย
เดินไป ไม่ต้องพูดเดินไปไม่ต้องพูดเดินไปเร็ว
เราจะขึ้นมายังไง มันถ้าลงไปแล้วมันจะขึ้นยังไงเอ้ยอย่า
ลงไป ลงไปไปในหลุมลงไป
โอ้ย โอ้ย
อยู่นั่นแหละ
ปล่อยขึ้นไป โอ้ยทุกคนครับโอ้ยครั้งนี้อยู่ใน The End อยู่ใน The End ไม่พอมันตกลงมาในหลุมนี่โอ้โหอยู่กับ Enderman ด้วยผมคงฆ่ามันไม่ได้โอ้ยทุกคนครับผมต้องหาวิธีขึ้นเข้าไปแล้ว ในตัวมีไอ้นี่อยู่ครับมันเป็นผลไม้นะกินแล้วมันจะ warp เดี๋ยวผมลองกินดูแล้วกันผมไม่รู้ว่านะว่ามันจะ warp ขึ้นไปด้านบนหรือเปล่านะครับทุกคนเดี๋ยวดูชื่อพวกเขาสิไม่มีคนอยู่ครับไม่มีคนอยู่โอ้ยจะขึ้นไปยังไงให้เนียนอะเฮ้ยเดี๋ยวผมกินผลไม้ก่อนนะครับทุกคนฮึบ เฮ้ยโอเค warp แล้วทุกคนขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้เฮ้ยสวยสวยเอ้ยโอ้ผมนึกว่าคนแล้วคนไปอยู่ไหนกันหมดอ่ะแล้วกลับไงอ่ะทีนี้เอ้าเอาแล้วเอาเครื่องนี้ก็ไม่ได้เฮ้ยเขามี Ender Pearl อ้าวใครวางไว้เนี่ยผมปาไม่ได้ครับผมปาไม่ได้ครับเดี๋ยวผมปาไปเลยกันจะรอดไหมนะอ้าวปาไปโอเครอดโอเคผมรอดผมรอดเฮ้ย วีนมันเห็นทำไงดีเฮ้ยอะไรยาขอโทษ
นนท์ เฮ้ยไม่กูไม่ทำอะไรตอนนี้คนอื่นไม่อยู่
จะทำอะไรจะทำ
พามันหนีไง
อยากแก้แค้นพวกนั้นว่าคือ
เฮ้ย ได้
จะไม่ทำร้ายใช่ไหมแน่นะ
ใช่ไม่ทำร้าย
โอเค
ตอนแรกเราโดนเลสบังคับ
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ได้พวกมาหนึ่งคนก็คือวินคาโซนะครับทุกคนเป็นพวกเดียวกันใช่ไหมอย่าบิดอย่าเหลี่ยมนะอย่าหักหลังนะ
ไม่เหลี่ยมไว้เพื่อนเออเชื่อใจได้
โอเคโอเค แผนก็คือขโมยของเอาของก่อน
เอางี้ฝั่งนู้นมันมีเดย์กับเลสอยู่อะเดี๋ยวไปรอให้
แต่ตรงนี้ไอ้นี้ไม่มีคนอ่ะไอ้นี้แน่ในเรือเนี่ยไปรอมันออกมาได้ไหม
ได้งั้น ในเรือไม่มีคน
มีเมื่อกี้เห็นชื่ออยู่นะหน้า
มีเหรอ ได้เดี๋ยวรอมันให้รอแป๊บนึงรอนี่แหละเดี๋ยวมา
ไม่มีคน ไป แอบเนียนๆก่อนครับทุกคนเฮ้ยทุกคนฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยจะรอดหรือเปล่าไม่รู้
ว้า
เอาพี่วิน
ไอ้เลสไม่มีปัญหาตรงนั้นไปดูหน่อย
เอาได้ครับได้ได้ได้
เฮ้ยอย่าปาเล่นดิเด
มีส่วนหายไปไหนวะน่ะอย่าบอกนะเข้าประตูไปแล้ว
มีอะไร ไหน
ทำอะไรกัน
พี่เลส
ฮะ
พี่เรียกผมเหรอ
อะไม่เรียก
เลส
เฮ้ย
ติด
เอา
ไปแล้ว
ต้นไม้อะ
ไม่ได้เรียกอะไร
ไป
เอา
เฮ้ยเลสช่วยเลสก่อนเร็ว
อ๋อพี่ติดต้นไม้เหรออ่ะเดี๋ยวผมช่วย
โอเคทุกคนผม
ลงได้อะไร
รอดแล้ว
อ่า
โอเคได้แล้วครับทุกคนเดี๋ยวผมเปิด
โอ้
พี่วิน
กล่องก่อนแล้วกัน
อะไรเรียกว่ามันทำไม
ก็เลสติดต้นไม้อะเห็นเป็นห่วงเลสเป็นห่วงเพื่อน
เฮ้ย ทุกคนมี pickaxe elytra แล้วก็
อ๋อเขาคงเป็นห่วงพี่ไงพี่เออเข้าใจละ
end rod แล้วก็
อะไรวะ
elytra ด้วยทุกคน
อืมเขาเป็นห่วงพี่
เฮ้ยมีบล็อกเอาบล็อกมาครับแล้วก็ ender pearl เอามาเฮ้ยบินมานี่หว่าเฮ้ยบิน
นน
เอาชุดด้านบนให้หน่อยดิเมื่อกี้เห็นชุดอยู่
ได้
โยนมาให้หน่อยอยากได้ชุดผมขึ้นไปไม่ได้ครับมันจะไม่เนียนเกินแล้วคนอื่นเขาจะสงสัยไหมเนี่ยทำไมอยู่ๆเก็บชุด
ไม่หรอกคนอื่นสติปัญญามันไม่ค่อยเร็วเฉียวคม
โอ้โหโอเคทุกคนผม
เฮ้ยวินขึ้นไปเอาชุดทำไมอ่ะ
ว่าเพื่อน
นั่นแหละ
อ่าชุดเราใกล้พังแล้วอะขอได้ปะ
อ๋ออ๋อโอเคโอเคชื่อ
อ๋ออ๋อเออ
อ๋อเหรอ
โอเค
ทุกคน
ได้เอาเลยเอาเลย
เอาเหรอ
คนเต็มเลยข้างนอกอ่ะ
เอ้ยเห็นเพิ่งทำเมื่อวานไม่ใช่เหรอ
เออ
พอดีตอนเช้าพี่ไปขุด
เมื่อวานก็ดูอยู่นะ
netherite มาเพิ่มแล้วแรงระเบิดแมลง
อ๋อ
โอ้ยทุกคนคนเต็มเลย
อ๋อโอเคอ๋อยังไม่ได้ซ่อม
ไปกลับเรากลับ
โอเค
ไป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 
เรากลับเรากลับ
โอเค
เออ
โอ้ย
อุ้ยเกือบไปแล้วโดนเกือบไปแล้ว
ก็บอกแล้วมันมีสติปัญญาไปอีกหลังนึงเดี๋ยวไปเรียนเองน่าจะได้อ่ะ
ได้
มีได้โพโอเคมีอยู่ครับทุกคนไป ฮึบโอเครอดแล้วผมจะเก็บของไงดีเนี่ยทีนี้วินทำอะไรสักอย่างนี้
เดพี่อยากได้ ชุดเพิ่มอ่ะได้ปะเพราะพี่จะลงไปขุด netherite เพิ่มอีกอะ
อ่า
จะขอชุดผมเหรอ
มีชุดอีกป่ะชุดสำรองอะ
เฮ้ยทุกคนลงไปเลยโอ้ย
ลอง ไม่น่ามีนะ
ไม่มีเลยเหรอไปลองมาดูที่ตรงเลสได้ป่ะเผื่อจะมี
อ่าได้ก็ได้เดี๋ยวไปเช็คให้
เนี่ยยูโรไปด้วยก็ได้ไป
ทุกคนเกือบแล้วอุ้ยโอ้โห ender pearl เต็มเลยเฮ้ย ender chest เก็บมาหน่อยครับมาเต็มเลยครับแต่ผมไม่มีอาหารผมต้องกินเนี่ยแทนเหรอถ้าผมกินมันจะว้าไปไหนนะเฮ้ยดีนะไม่ว้าไปหาพวกนั้นกินต่อ โอเค โอ้โหเอ้ยโอเคผมปาไปตรงนู้นครับปาไปเฮ้ยเลยปาเลยเอาใหม่ ฮึบ เอ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคน โอ้ยเกือบ อุ้ย
เฮ้ยพี่นนท์
มันเห็นทุกคน
ไหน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 
ไหนไหน
เฮ้ยไหนอ่ะ
นี่ไงนี่ไงอยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
ไปอยู่เรืออยู่เรืออยู่เรือ
รีบไปรีบไปรีบไป
เอาให้ตกตาย
โอ้ยทุกคน
ตามตามตาม
ตามไปตามไปตามไป
เฮ้ย
เอาหาย
โอ้ยอย่ายิงกันเองอย่ายิงกันเองอย่ายิงกันเอง
แล้วผมทำไง
ไปตามไปตามไปอยู่หลังอยู่หลัง
ดาบไม่มี
อยู่หลังอยู่หลัง
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ติ๊ก
เฮ้ยมันจะบินมันจะบินมันจะบิน
เอามันดิเอาหน่อยดิเร็ว
ผมจะตาย
ไปรีบไปรีบไป
ไหนอะหาย
โอ้ยพื้นที่มันแคบเลยทุกคนอึ๊บ
เฮ้ย
หนีหรอก
เฮ้ยว้าเฮ้ยมันดักเฮ้ย
โอ้ยจะรอดอีกเหรอ
เฮ้ย
ปาไปตรงนู้นครับไม่รู้มันจะ
มันตายแล้ว
ไปตรงนู้นแล้วไปตรงนู้นแล้ว
ไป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 นู่นน่ะไปดิ ไปนู่นไปนู่นแล้วไปนู่น
ไหนอะไหนอะ
มีปีกก็มีปีกวะ
ไม่มีเก็บไว้ที่บ้าน
ไปหาไปหาตามตามตาม
ครับผมเริ่มน่าจะปลอดภัยขึ้นแล้วกินนี่ก่อนมันจะว้าไปไหนน่ะโอเครอดโอ้โหคนมันอยู่ ว่าผมเอาของหมดแล้วนี่ว่าเหลือตรงนู้นผมไปเลยแล้วกันผมอุดแล้วผมจะไปไงดีเนี่ยโอ้เสียงได้แมนก็ดังมากครับ มันอยู่เรือกันครับเอาไป ไปก่อนตรงนี้เราจะไม่โดนซ้อนแล้วนะไม่โดนนะตรงนี้ไม่เห็นในระยะครับปิดไปก่อนเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้มี redstone อยู่ครับ redstone ไม่มีของแล้วเอามาเดี๋ยวผมหนีออกจากที่นี่ก่อนเลยกันผมหนีก่อนครับผมหนีก่อนเอ้าโอ้ยผลไม้นี่มันอันตรายจริงทุกคนมันจะเห็นป่าวะผมไปก่อนดีกว่าทุกคนผมรีบไปเลยตอนเนี้ยคือตอนนี้ผมมองไม่เห็นคนนะครับแต่มันน่าจะเห็นบล็อกต่อแต่มันคงไม่อะไรมากหรอกไปผมรีบไปก่อนดีกว่าครับเราต้องหาวิธีแก้แค้นนะครับทุกคนผมจะทำกับดักแก้แค้นพวกนั้นตายหมดเลยทำแล้วเฮ้ย เอ้า
เราเอง
ไปวินมีได้โผล่ป่ะ
ไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยโอเคมีปีกอยู่นี่หว่าทุกคนไป
เอาแล้วเราล่ะ
มาเองต่อมา เฮ้ยทุกคนผมรอดแล้วเฮ้ย Enderman เฮ้ยเฮ้ยวิน
ไหวไหมเนี่ยมาช่วยอยู่แป๊บนึง
เฮ้ยมีอาหารไหมที่มันไม่ใช่ไอผลไม้ warp เนี่ย
มี
อุ้ยทุกคนร้านนี้แบบมันยากมากอ่ะโอ้ย
เราจะออกไปยังไง
ไม่รู้ทำกับดักแถวนี้แหละทุกคนครับเดี๋ยวผมขอที่ทำกับดักแป๊บนึงนะตอนนั้นอุ้ย Enderman แล้ว ทุกคนเดี๋ยวขออธิบายก่อนคือเดี๋ยวผมจะหาที่ทำกับดักก่อนนะครับทุกคนจากนั้นผมก็จะนี่จะให้พวกนั้นตกกับดักตายนั่นแหละวินอยากชนะไหมหาที่ทำกับดักกันไป โอ้ยโอ้ย ลงมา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 
เฮ้ยนนท์
ฮะ
ตรงกลางอ่ะมันมีประตู warp อยู่จำไม่ได้หรอ
ตรงกลางไหน
ตรงกลางเกาะเลยอ่ะ
นั่นนะ
เออตรงกลางที่
โอเคไปดิไปดิไม่บอกตั้งแต่แรกเนี่ยโอ้ยแล้วผมบินมาครับทุกคน
ก็นายไม่ได้ถามเราอ่ะ
ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกมันเสียเวลา
เอ้าเราลืมอ่ะเราก็เห็นนายรีบวิ่งมาเราเห็นนายรีบตอบบล็อกมา
โอ้ยมันโอ้ยโอเคครับทุกคนเดี๋ยวไปตรงประตู warp ก่อนแล้วกันจะรอบบอกว่าวินถ้า warp ไปนั้นลอง warp ไปปะ
ได้
โอเคไป
ว่าพี่ว่าเราต้องเอ้าพี่มาไหนนะ
เอาบินมาจากไหน
ผมไปไม่ได้ทุกคน
ไปตรงเกาะนั้นมา
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนเฮ้ยยังไงประตูตรงกลางครับทุกคน
เฮ้ย
ไป เราไปฮึบใครผม
เฮ้ยมันเข้าประตูไปแล้วมันเข้าประตูไปแล้ว
ตามไปไหมตามไปไหม
ผมรอแล้วครับทุกคนเฮ้ยวินมาวิน
เร็ว
หาที่ทำกับดักก่อนวินทำกับดักตรงไหนดีทุกคนตรงไหนมีที่ทำกับดักบ้างน่ะเดี๋ยวผมจะหาที่ทำกับดักก่อนนะครับทุกคนวินรีบทำกับดักเลยอยู่ไหน
ทำยังไงทำกับดักไว้อะ
เดี๋ยว
อยู่ข้างล่าง
โอเคเดี๋ยวผมขุดทำกับดักตรงนี้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมรีบขุดไปเลยเดี๋ยวผมทำกับดักแบบด่วนๆเลยนะเพราะว่าเวลามันน้อยเพราะว่าแบบพวกนั้นเหมือนมันจะตามมานะครับทุกคนโอเครีบไปก่อนดีกว่าโอเคครับทุกคนทำกับดักเสร็จแล้วนะนี่โอเคน่าจะ work อยู่แหละเดี๋ยวผมจะลองเหยียบนะครับทุกคนเวียนหลบปุ๊บเหยียบอ่ะพอเราเหยียบใช่ไหมครับทุกคนตรงนี้มันจะเป็นหลุมนะครับแล้วมันก็จะตกโลกไปนะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ใช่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 อย่างเงี้ยดูตรงเนี้ยเวียนอย่าเพิ่งเดินมานี่ครับทุกคนตรงนี้มันจะหลุมตกโลกเลยนะเพราะฉะนั้น
อู้
ยังไงพวกมันก็ตายเว้ยเห็นพวกนั้นมันไม่ได้ใส่ปีกเนี่ยแต่เดี๋ยวไปรอพวกมันมา
ใช่
เฮ้ยนี่คือแบบของพวกเรานะครับทุกคนเราต้องแก้แค้นสำเร็จนะครับพวกเราต้องทำได้นะครับโอเคทุกคน
ใช่
เดี๋ยวกันแล้วใจ
พี่วินหักหลังเหรอ
อะไรใครหักหลัง
เฮ้ยทุกคนมาทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่ไหนอะ
อย่าขัดขืนอย่า
วินวิ่งมาดิ
วินทำอะไรอ่ะ
อย่าขัดขืน
อย่า
จับให้หมดเลยจับให้หมดเลย
เฮ้ย วิน
เฮ้ยเลยมานี่มานี่
ไป
ทุกคน
จัดการเลยนอนที่หลัง
เอากับโลกก่อน
เอาคนเยอะมาก่อน
นน
โอ้ยครั้งแรกกับดักมัน fail ทุกคนโอ้แล้วผมทำกับดักตั้งนาน เดี๋ยวไปช่วยวินก่อนเฮ้ยไปไหนแล้วนะ
อ๋ออย่าเจ็บอย่า
ไป
ไปคนทรยศเอาประตูไปเฮ้ยไปทางไหน
เข้าประตูบอกให้เข้าประตู
ไปเลยคนทรยศ
วินมันโดน
ช่วยด้วยอ๋อ
ไป
เดี๋ยวผมจะไปช่วยแบบนี้ไม่ได้ผมต้องแบบมีแผนหน่อย
ไป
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 มันกลับโลกทุกคนมันกลับโลกทุกคนวินโดนจับได้มาผมต้องไปช่วยโอ้โหแล้วตอนแรกนี่ผมทำกับดักครั้งแรกแล้วไม่ fail ครั้งแรกเลยนะครับทุกคนผมไม่เคยทำกับดักแล้ว fail มาเลยนี่เพิ่ง fail ครั้งแรกแย่แล้วเดี๋ยวผมต้องไปช่วยวินนะครับเดี๋ยวผมจะทำกับดักรอบสองนะคราวนี้ไม่ fail แน่เดี๋ยวผมลงโลกไปก่อนไป โอเคครับทุกคนวางมาแล้วมันวางมาโผล่ที่เตียงเลยนะเดี๋ยวผมขอเอาของก่อนมีของอะไรบ้างวินมันอยู่ไหนเนี่ยในของนี้มีอะไรให้รู้ไหมครับมีลาวาเอ้ยเอาลาวามาโอเคโอ้ยกับดักเมื่อกี้มัน fail อะทุกคนโอ้ยเดี๋ยวผมทำกับดักรอบสองเลยกันเอานี่มาเดี๋ยวก่อนอื่นผมต้องไปช่วยวินก่อนนะครับต้องหาก่อนว่าวินอยู่ที่ไหนตรงนี้มี redstone อยู่เอามาครับน่าจะอะไรได้อยู่เอามาเฮ้ยใครเดินมาเฮ้ยขึ้นก่อนมีคนเดินมาเฮ้ยผมไปก่อน ผมจะไปโอ้ย ender pearl ก็หมดแล้วเดี๋ยวผมมาบ้านหลังนี้นะครับเฮ้ยโหบ้านหลังนี้มันมีสมาคมอะไรเนี่ยดูผมขึ้นบนหลังคาบ้านแล้วกันผมจะเรียกร้องความสนใจยังไงให้พวกเขาไปที่อื่นนี่วางลาวาไปเลยนี่จะได้งงเราจะได้ไปกองกันหน้าบ้าน
ลาวาอะไรอ่ะ
ลาวาอุลาวา
เอ้ยลาวาเอ้ยเดี๋ยวมันไหมเดี๋ยวมันไหม
เฮ้ยขนแกะครับเอาขนแกะมาน่าจะมีไอเดียดีๆนะครับมีขนแกะอยู่ถ้าเป็นพรมกับดักพรมดีไหมเฮ้ยคนมาวิ่งก่อนเฮ้ย
อย่างนี้ไม่ end stone เนี่ย
เฮ้ยเขาสงสัยกันแล้วเอางี้เดี๋ยว
ดูข้างบนให้
เดี๋ยวผมไปหาวินก่อนแล้วกันวินอยู่ตรงไหนเนี่ย
ใครไปรู้มาครับอยู่กับบาทนี่เหรอ
เฮ้ยเสียงวินนี่
อะไรลองอะไรวิน
ตรงนี้ไม่ทางด้วยครับเป็นอะไรอะห้องใต้ดินเหรอ
ปล่อยแล้วเว้ยปล่อย
ปล่อยทำไมเฮ้ยทำอะไรไว้
ช่วยไงเนี่ย
กิน
เห็นนะ
อยู่มีคนวางบนหลังคาทั้งนั้นอ่ะ
ฮะบ้านใคร
นะครับ
ปล่อยพี่ไปก่อนดิ
ปีกมันยืด
ปล่อยอะไรเงียบไว้เงียบเงียบ
เดเอาเราไปพี่น้องกันเดเอา
บ้านหลังเนี้ยบ้านหลังเนี้ยเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูทุกคนก็สงสัยกันอยู่เนี่ยตอนนี้เขาเรียกประชุมกัน
มาแล้วมาแล้ว
ตรงไหน
มาแล้ววินเฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เร็วเร็วโอ้ยอย่าตีมาช่วยด้วยเราแก้แค้นใหม่เราต้องแก้แค้นให้ได้ เอาอันนี้ไปเอาอันนี้ไปก็ได้มีอาวุธอะไรป้องกันตัวไม่รู้
ไม่มีเลยมีแต่กรงเหล็กเนี่ยที่ได้มาเมื่อกี้
ไม่อะไรเนี่ยขอนี่ไม่มีเลยเหรอเนี่ยรอเฮ้ยมีคนมามีคนมาวิน
ใช่เหรอ
ไปกินไปกิน
มันจะไปดู
อะไร
ไปเฝ้าคุกต่อไหมหรือว่ายังไง
ดีถ้า
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
แป๊บนึงนะโอเคครับทุกคนผมมีนี่นะครับ ขอคิดก่อนวินคราวนี้แผนมันต้อง work ให้ได้
เอายังไงอ่ะ
คือมีลาวาเต็มเลย กับดักลาวาใช่ไหม
ได้
นี่คือกับดักลาวาจากนั้นครับในตัวผมมีป้ายมี piston เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะกดปุ่มนะครับทุกคนแล้วก็พอกดปุ่มใช่ป่ะพื้นมันจะหายพอพื้นหายตกไปในลาวาตายโอเคนี่แหละ
ได้โอเคได้
โอ้ยมาเราต้องรอดให้ได้อย่า fail อีกเมื่อกี้ผมทำกับดักเลยแบบมันไม่มีใครตกเลยมันรู้มันมีคนแอบฟังเฮ้ยเดี๋ยวมีคนแอบฟังไปเนี่ย
ก็กะจะให้กลับไปเฝ้าหน่อยอ่ะแต่ยังไม่ต้องก็ได้
เฮ้ยวิ่งเข้ามา เข้ามาเร็ว
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูกัน
เอ้ยโดนรู้
เร็ว วินเตรียมออกทางนี้เลย มีคนมาเต็มเลยวิน
เร็ว
เฮ้ยมันแหกคุก
เฮ้ย
มันหนีไปแล้ว
ตามมาวินหนี
เฮ้ยจะไปแล้วจะไปแล้ว
เนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยไปแล้วเฮ้ยไปแล้ว
เฮ้ย
ยิงไม่ตาย
ไม่เห็น
ไปคนทรยศไป
ไหนอะ
ไหนตามมาตามมาตามมา
เดี๋ยวผมปกป้องวินกันโอ้ยวินวิ่งไปวินวิ่งไปหนีไปไกลๆ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เคยเดี๋ยวผมจะล่อให้วินไปก่อนนะครับวิ่งนะครับ
พี่โดนไปไหน
เอาอยู่
ไปวินไม่เจอ
มากันให้หมดมากันให้หมดมากัน
เอาไอ้นนท์ก่อนเอาไอ้นนท์ก่อน
พี่โดนไปไหน
โอ้ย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 มันก็ขึ้นยากเหลือเกินนะครับนี่นะ
ไหนพี่นนท์
นี่ตาคาที่แน่
นะครับมันตามมาที่นี่หมดแล้วไม่รู้ว่าวินอยู่ไหน
หนีไปอีกแล้วอะไรวะเฮ้ยมันไปข้างล่าง
โอ้ยโอ้ยทุกคนครับ
ตายดิตายดิ
ตาย ผมจะขึ้นยังไงดีผมขึ้นยังไงดี
ตายดิอยู่ไหนอะ
โอ้ยไอ้พวกนี้ก็
เฮ้ยเฮ้ยลาวาลาวาลาวา
ลาวา
เฮ้ยเราอะ
ทุกคนยากมากๆผมไปนะครับไปแล้ววิ่งยาวเลยวิ่งยาวเลยทีนี้วิ่งยาวเลยผมแอบเข้าไปในถ้ำ
ไปถ้ำแล้ว
เข้าไปในถ้ำแล้ว
แอบไปดิ
ตามไปตามไปตามไป
ไปไหนแล้ว
หายไปไหนวะ
หายไปไหนอะ
ทางนี้เปล่า
ไปไหนแล้วเอ้ยถอยมาดิ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
มา
ก่อน
โอ้ยโอเคผมแอบอยู่ในถ้ำครับทุกคนเดี๋ยวผมขึ้นไปก่อนเอ้าทำไมไม่คิดจะตามผมเลยโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่มันกลัวครับมันกลัวหาวินก่อนวินอยู่ไหนน่ะวินไปอยู่ไหนเดี๋ยวผมกลับขึ้นไปด้านบนก่อนนะครับทุกคนผมแอบมาเนียนๆครับทุกคนผมแอบมาเนียนๆไม่มีธนูเรืองแสงไม่มีโอ้ยโอเคได้ประโยชน์ของผมนะครับผมจะรู้นะว่ามันอยู่ตรงไหนกันเฮ้ยผมได้ยินเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยชื่อใครอ่ะเฮ้ย วินวินรอใช่ไหมเกือบตาย
เมื่อกี้หนีไปหลังภูเขามา
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
โอ้นหน้าต่างหน้าต่างปิดหน้าต่างไม่ปิดหน้าต่าง
เราจะรอดยังไงเราจะรอดยังไงวินหูรีบทำกับดักเลยเดี๋ยวทำแบบรวดเร็วเลยเดี๋ยวตอนนี้ทำแบบรวดเร็วเลยนี่มีผมอยู่ทำกับดักผมเก็บของไปเก็บของไปเดี๋ยวทุกคนมีของอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวผมรีบทำกับดักเลยแบบกับดักด่วนๆเลยครับทุกคนมันรู้แล้วว่าพวกเราสองคนมันนี่มันแบบมันจะ target พวกเราเว้ยเขาจะป่ะจับขังพวกเราโอเคครับทุกคนผมขอเวลาทำกับดักสักครู่นะครับเดี๋ยวตัดไปตอนใส่เลยวินบล็อกสุดท้ายวิน
ได้เลยนี่ขอวางเขาปิดงาน
ได้เราถ้าเรากดปุ่มนี้ใช่ไหมวินเดี๋ยวเราต้องรอให้พวกนั้นมานะ
ได้
พอเรากดปุ่มตรงนี้
เฮ้ย
คนนั้นตก
ได้เอางี้
เมื่อกี้มีอะไรเมื่อกี้ถืออะไรเมื่อกี้จะบอกอะไร
อ๋อนี่มี TNT กับ
เผื่อไม่ตาย
ใช่แล้วก็เดี๋ยวเรารอกดปุ่มให้ไหมแล้วก็นายก็ไปล่อมา
ได้โอเคครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมขอคราฟดาบไปป้องกันตัวกันมาล่อมาให้
ได้เลยเพื่อน
เราจะไม่พลาดไปครั้งที่สองโอเคนะไป มาเฮ้ยมานี่นี่
เฮ้ย
เฮ้ย
มานี่
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
มานี่ทุกคนมานี่ให้หมด
อยู่ไหนอยู่ไหนวะ
หาไปเลยตรงหาไปเลย
ตี
มาให้หมดมาให้หมดมา
วินอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนอะ
ไป
เฮ้ยโดนวินอยู่ไหนอะ
ไป
อะไรเนี่ย
ทิ้งเพื่อนเหรอเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยไม่ตาย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ตายหนึ่ง
เฮ้ยอะไร
มาลงไปมาลงไป
เฮ้ยยายา
ตายเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ตายไหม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 
ไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาให้มันตายเอาให้มันตายเอาให้มันตายมันไม่ตาย
ตายไหม
ตาย
หมดทีม
เราไม่เฟลแล้วครับทุกคนชนะแล้วเป็นการแก้แค้นที่ยากกว่าที่ผมทำมาทั้งหมดเลยนะมันยากเพราะวินเลยครับเพราะว่าวินไปทำให้เขาจับได้
เขาอุตส่าห์ช่วยนายตลอด
ไปครับทุกคนเป็นไงบ้างคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้เยอะๆเลยนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ช่องวินนะกดช่องผมถึง 400,000 sub เลยนะครับทุกคนไว้แก้แค้นครั้งนี้ยากมาก
sub นะครับ
อยากทำกับดักอะไรทุกคนคอมเมนต์มาเลยนะบ๊ายบาย